มาดูบรรยากาศยามเย็นนะครับ ตอนนี้เวลาก็ ห้าโมงเย็นนะครับ ห้าโมงสี่สิบเจ็ดนะครับ อากาศ ปลอดโปร่งสบายมากเลย อากาศสดชื่นมากๆเลยนะครับ ฝนวันนี้ก็ไม่ตกนะครับ ฝนในเมืองย่างกุ้ง ตอนนี้เริ่มน้อยมากๆนะครับ ตกก็ตกแป๊บเดียวนะครับ ก็จะไม่เกิดปัญหาในเรื่องส่วนของน้ำท่วมในเมืองย่างกุ้งเลยนะครับ ซึ่งวันนี้มีปัญหาเรื่องน้ำทะเลหนุนสูงนะครับทำให้น้ำสูงมากในช่วงตีห้านะครับ ก็ผมมีทำคลิปไว้ครั้งที่แล้วนะครับ ว่ามีการแจ้งเตือนว่าวันที่ ยี่สิบ เนี่ยจะมีน้ำทะเลหนุนสูงนะครับ ก็ มีการเก็บ ในส่วนของรายละเอียดข้อมูลวิดีโอนะครับ ซึ่ง น้องที่เขาไปดูเรื่องสถานการณ์น้ำนะครับของที่โรงงาน เขาถ่ายวิดีโอไว้ก็จะเอาวิดีโอตรงนี้ครับมาให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า สถานการณ์น้ำในเมืองย่างกุ้ง ในช่วงที่น้ำขึ้นนะครับ เป็นยังไงเขาแจ้งเตือนนะครับ แต่ว่าทางโรงงานเราไม่มีปัญหาในส่วนของน้ำท่วมเลยครับเพราะน้ำมาไม่ถึงนะครับ แต่สูงไม่สูงมากนะครับ ในส่วนของตลาด รู้สึกตลาดเขาท่วมนะ แต่ก็ท่วมไม่ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเรามันมีฝนตกไงถ้ามีฝนตกหนักเนี่ยอาจจะค่อนข้างอันตรายนะครับ คือน้ำหนุนสูงด้วย แล้วมีฝนตกด้วย อันนี้น่าจะท่วมเยอะนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์ก็ปกติครับถือว่าปกติมาก ก็ให้ดูบรรยากาศในยามเย็นนะครับ สดชื่นมาก ตรงพื้นที่ที่ผมอยู่ก็คือเขตดกงเซกันนะครับ เป็นเขตอุตสาหอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งอยู่ชานเมืองย่างกุ้งนะ ท้องฟ้าสวยอะ สวยมาก ข้างหน้าตรงนู้นคือเป็นแม่น้ำนะครับ แม่น้ำปะโกนะครับ แม่น้ำก็กว้างมากๆเลยนะ ตอนนี้น้ำค่อนข้างเยอะมองไกลๆเนี่ยน้ำเยอะมาก แต่ว่าในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ น้ำค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างสูงอะ โอเคครับผม สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life of Ter นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วคือว่าวันเนี้ยจะมีน้ำทะเลหนุนสูงนะครับ ก็เราจะมาอัปเดตนะครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนั้นหากันบ้างนะครับ เพราะว่าน้ำทะเลหนุนสูงเนี่ยจะเป็นช่วงตีห้านะครับ ถึงแปดโมงเช้านะครับ แล้วเราประเมินว่ามันมันจะมี เกิดน้ำท่วม หรือเปล่านะครับผมโชคดีนะครับ คือเมื่อวานนี้ฝนไม่ตกนะครับ ไม่มีฝนเลย คือฝนน้อยมากช่วงนี้ก็คือในเมืองย่างกุ้งเนี่ย ฝนเริ่มเบาบางแล้วนะครับ ไม่ไม่ได้ตกหนักนะครับ ก็ สถานการณ์ก็เป็นปกติครับน้ำไม่ได้เข้าท่วมถึงโรงงานนะครับก็แค่ท่วมตรงพื้นถนนนะครับล้นจากถนนเข้ามาแต่ว่าโอเคครับแต่บางส่วนที่ที่เป็นตลาดตรงนั้นจะมีตลาดสิตองนะครับจะได้รับผลกระทบเพราะตรงนั้นจะต่ำแล้วก็จะมีการท่วมมากนะครับแต่ว่าก็การท่วมจะไม่นานมากนะครับเหมือนน้ำขึ้นน้ำลงบ้านเราอะครับผมผมดูแล้วก็คล้ายๆเหมือนที่ พระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการแถวบ้านเรานะครับเวลามันขึ้นมานะครับผมแต่ว่ามันก็มีความเชี่ยวความแรงนะครับก็เลยจะเอา อ่าวิดีโอนะครับซึ่งน้องครับที่เขาติดตามเรื่องน้ำนะครับว่า อ่าน้ำ ขึ้นสูงขนาดไหนนะครับในแต่ละวันนะครับผมจะเอาคลิป อ่าวันแรกนะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับที่ผมได้ทำนะครับใน พื้นที่เดียวกันนะครับเราได้ดูว่าโอเควันแรกในถนนเป็นยังไงนะครับวันที่อีกวันอีกคลิปหนึ่งคือวันที่สิบเก้านะครับเป็นอย่างไรแล้วก็วันที่ยี่สิบของวันนี้นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูคลิปกันครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงอ่าตรงสะพานนะครับข้ามแม่น้ำ จะมาดู ระดับน้ำกันนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีน้ำนองขึ้นมาแล้วนะ น้ำค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ที่ที่เราดูกันไม่ใช่เรื่องอ่า ฝนที่ตกเยอะนะครับตรงในเขตเมืองย่างกุ้งตอนนี้คือเกิดภาวะคือที่มีการแจ้งคือน้ำทะเลจะหนุนค่อนข้างสูงมากนะครับ ในช่วงนี้
ตอนนี้เวลา สี่โมงสี่สิบสามนะครับ น้ำขึ้นมา ตรงเวลา ท่วมมาก ไม่น้ำไม่ได้ข้ามถนน ตอนนี้เวลา สิบเจ็ด จุด หนึ่งแปด นะครับ รู้สึกว่าน้ำจะไหลแรงขึ้น อยู่ที่ประมาณ สูงกว่าถนน ยี่สิบ เซนนะครับ นี้เวลา สิบเจ็ดจุดสามแปด นะครับ ระดับน้ำเริ่มลด ตอนนี้ท่วมถนนอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เซนนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ตอนนี้ตีห้าสิบห้านะครับ มา เลยเวลาแป๊บนึงกับ น้ำท่วม น้ำท่วมเยอะนะครับ วัดวัดระดับไม่ได้เพราะน้ำมันแรง เดี๋ยววัดอาทิตย์ขาเอา เท่าไหร่นะ ปิวไปเลยเนี่ย ตลับเมตรปิวเหรอ น่าจะประมาณสามสิบ เซนนะครับ มันมืดนะครับมองไม่เห็น แต่สังเกตดูจากเสานะครับ เนี่ย มันเลยขีด เมื่อวานไปเลย ฟังเสียงน้ำ ก็น่าจะเหลือ ตอนนี้ตีห้าครึ่งนะครับ เช้าวันที่ยี่สิบ เริ่มมีแสงสว่าง ฟ้าเปิด ดีที่ฝนไม่ตก น้ำขึ้นสูง ท่วมถนนประมาณ สามสิบเซนนะครับ วันนี้ถือว่าสูงสุด พื้นที่ การลักน้ำ น่าจะเป็นเหมือนแก้มลิงครับ ที่วิ่งเข้าไปในชุมชนเนี่ย ก็ยังพอเหลืออยู่ แต่ว่า ฝั่งนู้นนะข้าม มันมีข้ามสะพานไปอยู่ ผมต้องเดินไปดูว่า ข้ามไปเยอะหรือเปล่า ตอนนี้ตีห้าสี่สิบสามนะครับ บริเวณใต้สะพานเลย น้ำก็ยังล้นอยู่นะครับ เริ่มมีแสงสว่าง ขึ้นมาละ ต่างจากเมื่อวานเยอะนะครับ เมื่อวานเนี่ยประตูนี้น้ำก็ไม่ท่วมนะ นี่ไหลเข้าไปแล้ว บริเวณคอสะพานก็ออกมา ความเร็วของน้ำก็ถือว่าเร็วนะครับ เมื่อวานขึ้นชั่วโมงหนึ่ง วันนี้ ตั้งแต่ตีห้าสิบ จนถึงตอนนี้สี่สิบนาทีแล้ว อืม ก็ยัง ก็ยังไม่ลด อ่าเนี่ยจะได้เห็นแล้วว่า มีที่ต่ำตรงไหนมันก็ไหลไปตรงนั้น กำลังจะเริ่มลดแล้ว เราสังเกตจากเสา
ครับ อ่าเป็นอย่างไรบ้างครับหลังจากดูคลิปแล้วนะครับจะเห็นว่ากระแสน้ำนี่ค่อนข้างเชี่ยวและแรงพอสมควรนะครับแต่โชคดีนะครับว่า ไม่มีฝนตกหนักนะครับถ้าฝนตกหนักผมว่าค่อนข้างที่จะเกิดเหตุน้ำท่วมแน่ๆเลยนะครับผมก็น้ำค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ แต่ว่าในพม่านะครับด้านบนนะครับยังมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมอยู่นะครับค่อนข้างหนักด้วยคือตอนนี้ที่เจอปัญหาน้ำท่วมอยู่ตรงเนปิดอว์นะครับ รัฐยะไข่ก็ท่วมนะครับแถวมันดาเลย์นะครับเมื่อเช้านี้ผมดูอ่าเหมือนคล้ายๆเหมือน message นะ messenger ก็คือข่าวนะครับซึ่งเป็นภาษาพม่าแหละผมก็แปลกลับก็คือตอนเช้าวันนี้ก็มีที่ในรัฐยะไข่ในเมืองเนปิดอว์ก็มี การ เหมือนดินถล่มดินสไลด์เหมือนกันนะครับก็คือปัญหามาจาก น้ำท่วมนะครับแต่โชคดีที่เมืองย่างกุ้งไม่ไม่เจอปัญหาเรื่องน้ำท่วมเลยนะครับก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วก็ปกติมากนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ครับสวัสดีครับผม